เมื่อเราเลือกซื้อทุเรียนถ้าเปลือกทุเรียนหนาก็จะได้ปริมาณเนื้อของทุเรียนน้อยแต่น้ำหนักเยอะ ซึ่งเวลา พ่อค้าชั่งทุเรียนก็จะชั่งทั้งลูกนะครับ ไม่ได้ชั่งเฉพาะเนื้อดังนั้นสิ่งที่เราไม่ต้องการนั่นก็คือเปลือกที่มันหนาเกินแต่ เนื้อนิดเดียว วันนี้คนเกษตรมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเลือกซื้อทุเรียนที่เปลือกบางได้เนื้อเต็มคุณภาพดีมาฝากกัน โดยมีวิธีการสังเกตจากฐานหนามทุเรียนหรือว่านมของลูกทุเรียนนั่นเองลองตามคนเกษตรมาดู ถ้าทุเรียนลูกไหนมีฐานหนามใหญ่ๆอย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับ ก็หมายความว่าทุเรียนลูกนั้นจะมีเปลือกหนาตามลักษณะของฐานหนามที่ใหญ่ เราจะเห็นได้ว่าทุเรียนลูกนี้นะครับฐานหนามที่ใหญ่ตามที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ทุเรียนลูกนี้จะมีเปลือกหนาแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาผ่าพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับทุเรียนลูกนี้นะครับก็จะมีฐานหนามที่เล็กลงมาจากทุเรียนลูกแรกนะครับ ซึ่งความแตกต่างก็เห็นได้ชัด
ฐานหนามก็จะเล็กๆนะครับเนี่ย นี่นะครับฐานหนามเล็กๆเล็กกว่าลูกเมื่อกี้นะครับ เทียบกันก็ได้นะครับสองลูกนี้นะครับ
ซึ่งลูกนี้นะครับฐานหนามที่ใหญ่
นะครับ แล้วก็ ลูกนี้นะครับดูฐานหนามนะครับ จะเล็กนะครับ แต่ว่าในฐานหนามที่เล็กนะครับมันก็จะระหว่างหนามนะครับมันก็จะห่างกันอย่างนี้ครับแสดงว่าเป็นทุเรียนที่แก่นะครับอย่างนี้ก็นะครับ นี่หนามากนะครับนี่ก็ เล็กนะครับ เราจะมาดูว่า2ลูกนี้นะครับมันจะเปลือกหนาอันนี้จะเปลือกหนานะครับอันนี้จะเปลือกบางเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นจริงตามที่เราพูดหรือเปล่านะครับ
ทีนี้เราจะมาไล่ผ่าพิสูจน์กันว่าทุเรียนฐานหนามที่ใหญ่ กับทุเรียนฐานหนามเล็กจะเปลือกหนาเปลือกบางตามที่ผมได้กล่าวมาหรือเปล่า เมื่อเราผ่าทุเรียนกันเรียบร้อยนะครับเราก็มาพิสูจน์กัน นี่ก็เป็นลูกแรกนะครับที่ได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่ที่มีฐานหนามที่ใหญ่ จะเห็นได้ว่านะครับเปลือกจะหนามากตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ จากฐานหนามที่ใหญ่นะครับนี่ครับเรามาดูกัน ชัดเจนนะครับเปลือกทุเรียนหนามาก
ทีนี้เรามาสังเกตนะครับว่า2ลูกนะครับอันนี้คือเปลือกฐานหนาม เล็กนะครับอันนี้คือฐานหนามใหญ่นะครับเรามาดูกันเลยนะครับเทียบกันชัดเจน นะครับนี่คือความหนาของเปลือกที่มีฐานหนามใหญ่ นะครับ นี่นะครับแล้วก็เทียบกันเลยนะครับเนี่ย ชัดเจนนะครับ เนี่ยวิธีการเลือกซื้อทุเรียนก็เลือกแบบนี้นะครับเปลือกบาง สังเกตชัดเจนชัดเจนนะครับ
สรุปนะครับทุเรียนที่มีฐานหนามที่ใหญ่นั่นหมายความว่าทุเรียนลูกนั้นจะมีเปลือกหนา และถ้าทุเรียนลูกไหนมีฐานหนามที่เล็กนั่นหมายความว่าทุเรียนลูกนั้นจะมีเปลือกบาง ก็เป็นข้อมูลในการเลือกซื้อทุเรียนง่ายๆที่เราสามารถสังเกตได้จากฐานหนามทุเรียน ก็ลองไปซื้อและก็สังเกตดู ได้ผลยังไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกกล่าวกันตามใต้คลิปได้เลยนะครับว่ามันจะมีเปลือกหนาเปลือกบางตามที่ผมได้กล่าวมาหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆทางการเกษตรจากช่องคนเกษตรนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้พี่น้องเกษตรกร มีความสุขในการทำการเกษตรร่ำรวยร่ำรวย เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ